สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดหมวดการเลือกหมวดหมู่สินการสร้างหมวดหมู่สินค้าย่อยภายในร้านค้าของเรานะครับก่อนอื่นล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็มาที่หน้าเมนูหลักนะครับหลังจากนั้นเลือกการจัดหมวดหมู่สินค้าย่อยตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นท่านสามารถที่จะคลิกเพิ่มหมวดหมู่สินค้าย่อยได้ที่นี่นะครับแล้วก็ลองกำหนดชื่อหมวดหมู่สินค้าสมมุติตัวอย่างนี้เป็นการกำหนดเป็นปุ๋ยปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำ ภาษาอังกฤษปุ๋ยน้ำเราก็อาจจะเข้าไปที่ translate dot google dot com นะครับแล้วก็ ป้อนคำว่าปุ๋ยน้ำเข้าไปก็ใช้คำนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เอามาวางไว้ที่หมวดหมู่ย่อยตรงนี้อาจจะไม่ต้องกรอกเลยก็ได้นะครับภาษาอังกฤษ นะครับหลังจากนั้นตัวหมวดตัวหมวดหมู่ย่อยปุ๋ยน้ำเนี่ยนะครับจัดอยู่ในรายการอะไร สี่รายการนี้ก็เป็นรายการที่เราได้ไปเลือกนะครับที่จะเป็นหมวดหมู่หลักในการที่จะจำหน่ายสินค้าภายในร้านค้าของเรานะครับในตัวอย่างนี้ผมคลิกลงไปที่ การเกษตรไทยนะครับเพราะว่าปุ๋ยผมจะจัดอยู่ในการเกษตรนะครับหลังจากนั้นก็คลิกเพิ่มเพิ่มหมวดหมู่สินค้าเข้าไป เมื่อคลิกเพิ่มหมวดหมู่สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกลับมาดูรายการหมวดหมู่สินค้าย่อยของเราได้อีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่ามี ปุ๋ยน้ำปรากฏขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดูหมวดหมู่หมวดหมู่สินค้าภายในร้านค้าก็จะเพิ่มหมวดหมู่สินค้าเพิ่มขึ้นมาให้เราอย่างอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราคลิกลงไปในปุ๋ยน้ำนะครับก็จะเป็นรายการของสินค้าที่เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ สำหรับในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของการกำหนดหมวดหมู่การสร้างหมวดหมู่สินค้าย่อยภายในร้านค้าของเรา ซึ่งก็มีสาระสำคัญเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพบกันในวิดีโอเรื่องต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ